วันนี้นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุนสิงห์ธนูมังกรกุมและก็มีนนะครับอย่าเป็นการเสียเวลาเลยครับเรามาเริ่มทำนายดวงชะตากันเลยดีกว่านะครับสถานการณ์ช่วงนี้ของชาวราศีมิถุนราศีสิงห์ราศีธนูราศีมังกรราศีกุมและก็ราศีมีนเนี่ยนะครับจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสที่โคจรยกย้ายกลับไปสู่ราศีกุมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งจุดดีและมีทั้งจุดเสียเล็กน้อยแต่จุดดีจะมีมากกว่าจุดเสียนะครับหกราศีนี้นะครับท่านจะดวงชะตาดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยท่านมีความสบายอกสบายใจมีความรู้สึกว่าตัวเองปลอดโปร่งโล่งสบายรู้สึกว่าตัวเองนั้นเหนื่อยน้อยแล้วก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นจากช่วงที่ผ่านมารู้สึกเหนื่อยท้อแท้วิตกกังวลเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวแต่ในจังหวะนี้ครับพลังชีวิตเริ่มกลับมาแล้วก็เริ่มที่จะสู้ชีวิตได้ในช่วงนี้นะฮะในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยต้องบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีครับเพราะว่าหกราศีนี้ยังได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ที่ตอนนี้เป็นตำแหน่งมหาจักรดาวศุกร์นี่เป็นเรื่องของการเงินเรื่องของความรักและตำแหน่งมหาจักรถือเป็นตำแหน่งที่ดีครับเพราะฉะนั้นนะฮะในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักในช่วงนี้หกราศีนี้ให้คุณอย่างเด่นชัดแล้วยังเร็งกับดาวเกตด้วยนะฮะต้องบอกว่าหกกับเก้านี่เล็งกันนี่มันช่างเป็นอะไรที่ดีเหลือเกินท่านจะได้เงินฟุกๆได้โชคลาภมาแบบฟุกๆจริงๆเพราะฉะนั้นเงินที่คาดหวังแล้วมันไม่เคยได้จะกลับมาได้แต่มันก็กลับกันอีกเหมือนกันนะครับสิ่งที่คิดว่ามันได้แน่ๆอาจจะไม่ได้ก็ได้หรืออาจจะมีโลกเลื่อนนะครับสำหรับเรื่องของเพื่อนฝูงครับในช่วงนี้เพื่อนฝูงจะมาพบเจอท่านโดยเฉพาะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คนรักเก่าแต่จะนำความเดือดร้อนให้ท่านมากกว่าเพราะงั้นช่วงนี้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าจะมีโชคลาภเกี่ยวกับบ้านไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านจะนำโชคให้หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านจะนำโชคลาภมาให้ช่วงนี้ท่านอยู่ใกล้ผู้ใหญ่เป็นช่วงที่ให้คุณแก่คุณสูงสุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินถือว่าเฮงมากๆทีเดียวสำหรับเรื่องบุตรบริวารครับใครไม่มีบุตรบริวารช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้คนที่อยากติดลูกในจังหวะนี้มีโอกาสชัดเจนมากๆคนอยากได้บริวารมีโอกาสสำเร็จช่วงนี้ศัตรูหมู่มารนี่ต้องพูดเลยนะฮะมันช่างเหนื่อยเหลือเกินศัตรูหมู่มารนี่มันเยอะฮะต้องบอกว่าดาวศัตรูหมู่มารนี่มีหลายจุดหลายมุมทีเดียวเพราะนั้นช่วงนี้เรามาระวังเรื่องคำพูดและมาระวังเรื่องความลับของเราอย่าไปพูดให้ใครฟังรวมถึงอย่าไปพูดเรื่องคนอื่นเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็มีปัญหาอย่างหนักๆเลยตรงนี้ระมัดระวังสำหรับเรื่องของสุขภาพครับในจังหวะช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเอ็นระบบกระดูกจะมีอาการปวดหลังปวดเอ็นปวดข้อเข่าและต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเฉี่ยวชนรถลาเป็นแผลบริเวณขาจากการถลอกตรงนี้ระมัดระวังนะครับพยายามทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์รวมถึงท่องคาถายันทุนสมมติหาเช่นมันชอจะช่วยทำให้ดวงชะตาท่านดีขึ้นมากๆนะครับในเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ถือว่าเด่นจะมีคนเข้ามาจะเป็นคนที่ดีแล้วก็จะมีคนที่มีฐานะสามารถอุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเรื่องของความสำเร็จความช่วยเหลือต่างๆมาจากผู้ใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเรื่องของการงานพอไปได้การสอบแข่งขันคุณจะประสบความสำเร็จแต่ผ่านแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเรื่องการเงินการทองเอาตัวรอดได้แน่นอนนะครับแต่ในระยะช่วงนี้ให้ระมัดระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวเกลือเป็นหนอนหนอนบ่อนไส้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับเลขมงคลในช่วงนี้นะครับคือ ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง สาม ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ หก ราศีสำหรับดวงชะตาท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านนะครับผมก็พยายามทำนายดวงแบบรวบรัดแล้วก็ให้ท่านเข้าใจได้ง่ายๆก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีดวงชะตาที่ดีและขอให้ท่านร่ำรวยคิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการครับขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์ให้กับกฤษคอนเฟิร์มจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับอยากดูดวงกฤษคอนเฟิร์มโทรหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ย้ำครับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ฝากอุดหนุนในการกฤษคอนเฟิร์มด้วยจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยทีเดียวครับตอนนี้นะครับ Kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึงสองร้อยเรือนแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับนาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีสัปดาห์โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบมีพลังสำรองสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่งหกนาฬิกาตำแหน่งธาตุลมซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโคมหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจมหายโสสุวรรณรัชตะธนังแปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้ามีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดๆย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์ kritconfirm นาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา Kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง หนึ่งหมื่ มื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในราคากฤษณ์คอนเฟิร์มรุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจกฤษคอนเฟิร์มหรือว่ากฤษคอนเฟิร์มวอชก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ